มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยอดเงินของลูกสาวที่ทุ่มขอซื้อที่ดินคืนให้กับคุณแม่ หลังคุณแม่ต้องยอมขายไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังได้มีสาวรายหนึ่งได้โพสต์คลิปว่าตนเองนั้นได้พาคุณแม่ไปดูที่แห่งหนึ่ง ซึ่งที่ตรงนี้เคยเป็นของแม่ของเธอนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าต้องขายทิ้งไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีค่ะ เพราะว่ามีหนี้สินจำนวนมาก ซึ่งเธอเองก็ได้พาไปแล้วก็แม่ก็ได้ถามเธอว่าพามาทำไม จนเจ้าตัวนั้นยื่นโฉนดให้กับคุณแม่ คุณแม่ถึงกับเข่าทรุดนะคะ ปล่อยโฮออกมา ทั้งพูดว่าขอบคุณลูก แม่อยากได้ที่ตรงนี้ ซึ่งเธอก็โพสต์ระบุข้อความว่าขายไป ยี่สิบ ปี เพราะหนี้สิน วันนี้ลูกเอาคืนมาให้แม่แล้วนะ ด้วยความรักและตั้งใจ โดยหลังจากโพสต์เรื่องราวออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น เป็นจำนวนมากนะคะ โดยต่างก็ชื่นชมในความสำเร็จครั้งนี้ค่ะ และการสอบถามจากนางผ่องศรีเนียมกุลชรอายุ หกสิบสี่ ปีนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเปิดเผยว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนตนเองขายที่ดินจำนวน สอง ไร่ สาม งาน ซึ่งเป็นที่ดินมรดกในราคา สองหมื่น บาท เพื่อนำเงินมาเลี้ยงลูกทั้ง สี่ คนแล้วก็ใช้หนี้สิน ยอมรับว่าตอนนั้นตนเองไม่มีทางออกจำเป็นต้องขายที่ดินแปลงนี้ ให้กับคนในหมู่บ้านเดียวกัน เมื่อขายแล้วตนเองก็ขอเช่าที่ดินผืนดังกล่าวทำไร่มันสำปะหลังต่อไป ซึ่งคนซื้อก็อนุญาตให้เช่าทำกินต่อช่วงที่ขายที่ดินมรดกไปแล้วนะคะ ซึ่งตนเองมีความรู้สึกท้อแท้ โดยวันนั้นพาลูกสาวมาเอง มาดูที่ดินที่ขายไป จู่ๆได้นำโฉนดที่ดินพร้อมทั้งพวงมาลัยดาวเรืองมายื่นให้ ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกดีใจมากถึงกับเข่าทรุด โดยคืนนั้นตนเองนอนกอดโฉนดที่ดินร้องไห้ทั้งคืนค่ะ โดยทางด้านนางวรรณาเนียมกุญชรอายุ สามสิบเอ็ด ปีลูกสาวนางทองศรีเล่าว่าคลิปดังกล่าวถ่ายไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เพิ่งจะเอามาโพสต์ลงวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา โดยคนที่ซื้อที่ดินกลับคืนมาให้ก็คือนางสาวเพ็ญนภา ซึ่งเป็นพี่สาวที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ ได้เก็บเงินซื้อคืนมาในราคา หกแสน บาท ส่วนสาเหตุที่ซื้อที่ดินกลับคืนมาเนื่องจากทุกครั้งที่คุณแม่ผ่านที่ดินดังกล่าวนะคะ จะมองจนสุดสายตาคล้ายกับว่าอยากจะได้ที่ดินผืนเดิม กลับคืนมาเพราะแม่มีที่ดินผืนเดียวทั้งชีวิต โดยวันนั้นตนเองกับพี่สาววางแผนทำโฉนดที่ดินแล้วก็พาแม่ไปดูที่ดินผืนดังกล่าวแล้วก็มอบโฉนดคืนให้กับแม่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ